สวัสดีครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ช่วงยามมื้อแลงบรรยากาศฮ้อนๆครับ ช่วงนี้มา โซนบ้านคำบงครับ คือเก่าอยู่ มาปั่นนาบัวครับ ปีกายก็บ่ได้เฮ็ดนา2 ปีแล้วน้ำท่วมบ่ได้เฮ็ดนาปีนี้เพิ่นเลยเฮ็ดนาปัง เงือกเทเลอร์เลยครับ ไป สายจวด ปลาเป็นตะหลายอยู่เด้อท่านนี่พ่อปลาอยู่ครับพี่น้องเพราะว่า น้ำขังบ่ได้เฮ็ดนานะ มันต้องสูบออกครับ นี่ครับ นาบัวนี่ก็2 ปีกว่าแล้วบ่ได้เฮ็ดนาครับนี่ หมากบัวก็หลายครับ น้ำท่วม บ่เห็นฮอดคูนี่เด้ครับนี่ ท่วมนี่คูนี่ก็บ่เห็นเลย น้ำมา ช่วงหน้าปีน้ำหลาก บึก บ่ทันได้พ้อปลาโตอยู่ ห้อยรถอีสมลงมาเนี่ยห้อยรถอีสมแล่นลงมาค่า ให้นี่ ลอยขนาดครับ ยกหน้าตลอดเลย ส่วน เพราะมันโลม โลมลงเครื่องแท็กนี่นะครับ จังว่าไป หม่องโลมกะโลม หม่องบ่โลมกะบ่โลม ไปบ่ได้เร็วหรอกครับพี่น้อง ไปเรื่อยๆครับ สายนาบัว สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงนี้นะครับ สวัสดีครับ